ทุกคนดอกงิ้วขนมจีนน้ำเงี้ยวน้ำงิ้วนี่ดอกมันอยู่ตรงนี้ที่เขาใส่ขนมจีนเดี๋ยวพาไปให้ดูต้นงิ้วของแท้ครั้งแรกในโลกเลยทุกคนของช่องของเรานะที่จะพามาดูแบบนี้ได้ดอกงิ้วเห็นไหมปุยงิ้วจะลอยแบบนี้ลงไปในน้ำเห็นไหมนี่จะเป็นเหมือนนุ่น นะครับมันจะลอยเป็นขุยๆเดี๋ยวตรงนู้นเยอะเลยทุกคนเดี๋ยวพาไปดูไหมพาไปดูก่อน นี่พระอาทิตย์ตกดินฮะทุกคน หลังที่พัก Morning Home นี่ Morning Home บ้านหมอนอิงนี่ไงดอกงิ้วไม่ใช่ดอกงิ้วเป็นฝักเมล็ดงิ้วที่ลอยมันมารวมกันในน้ำอย่างสวยงามบางคนนึกว่ามันเป็นเชื้อราไม่ใช่นี่ต้นงิ้วมันอยู่ตรงนี้เป็นสิบสิบต้นและดอกงิ้วที่เขาไปทำขนมจีนน้ำเงี้ยวเงี้ยวหรือน้ำเงี้ยวน้ำงิ้วเหมือนกันทุกคนต้นงิ้วจะเป็นแบบนี้จะพามาดูจ้ะ Morning Home นะฮะนี่ไม่ไกล บ้านหมอนอิงทุกคนเลิศมาก ทุกคนจะได้รู้จักต้นงิ้วว่ามันมีหนามเวลาใครจะปีนต้นงิ้วจะได้นึกถึงที่นี่มีต้นงิ้วเป็นสิบสิบต้นกระจรกระจายนะครับนี่จ้ะ ดอกงิ้วที่เขาไปทำขนมจีนที่เรากินกันขนมจีนน้ำเงี้ยวนั่นแหละก็คือดอกงิ้วนี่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  นี่มันร่วงแบบนี้นี่เนี่ย เห็นไหม นี่ครับ นี่ถ่ายให้ดูเป็นพิเศษเลยนะมาเจอสดๆเนี่ยฮะ เนี่ยเต็มเลย นี่มันหลุดขุยมันออกไปแล้วนี่ไง เห็นไหมขุยมันออกไปแล้วเป็นใหญ่ๆเหมือนนุ่น นี่ฮะ แต่นั้นไม่ลงน้ำเมื่อกี้เป็นแพเลยนี่นี่เห็นไหม นี่ฮะที่เราไปกินกันตรงนี้เลยเกสรมัน ขนมจีนน้ำเงี้ยว อันนี้ลูกขี้กาจ้ะรู้จักไหมต้นขี้กา เหมือนกับว่าไก่กาเนี่ยไปกินอะไรมาแล้วก็มา ขี้มันไว้มันก็เลยขึ้นต้นอยู่ตรงนี้ เห็นไหมนี่สะตรงนี้จะเป็นม้าจะมีม้าสามตัวตอนเช้าๆพระอาทิตย์กำลังตกดินนะเนี่ย เห็นไหมนี่คือต้นงิ้วดอกงิ้วจ้ะนี่ต้นงิ้วที่มีหนามได้เห็นหนามชัดๆไหม ใครที่ชอบปีนต้นงิ้วมาเลยจ้ะเดี๋ยวจะพาให้ดูว่า เวลาปีนเนี่ย มันจะแซ่บขนาดไหนนี่นี่นี่เป็นหนาม นะฮะคนครับ ต้นงิ้ว เห็นไหมขึ้นไปถึงนู่น นี่ไงปุยของมัน เมล็ดของมันจะเป็นเหมือนนุ่นนะฮะ จะหลุดออกมานี่เห็นไหม ลงน้ำแล้วตรงนู้นจะเต็มเลยนะตรงสนามหญ้าที่ม้าตอนเช้าๆจะมีม้าสามพ่อหนุ่ม สามตัว จะมีดอกบัวผันบานตอนเช้า มันจะมีวัดอะไรเขานาจารเขาถ้ำฐานอะไรสักอย่างหนึ่งจำชื่อไม่ได้แต่ที่นี่ที่แน่นอนก็คือแถวๆนั้นก็จะใกล้กับวัดท่าศาลา นะครับวัดท่าศาลานี่เป็นชื่อตำบลนะ แต่ถ้าอำเภอท่าศาลานี่ต้องเป็นนครศรีธรรมราชเอาย้ำอีกทีหนึ่งมานอนที่ Morning Home ที่หมอนอิงก็ตรงนี้ก็จะเจอร้านอาหารแซ่บๆ สามสี่ร้านที่เราไปมาแล้วพิสูจน์ว่าแซ่บจริงก็หนึ่งในนั้นก็คืออีสานพาแซ่บ อันนั้นก็แนวอีสานถ้าแกงใต้ก็ละอ่องสาขาสองอร่อยเลิศเข้าไปอีกนะฮะเป็นสไตล์เข้มข้นจัดจ้านยูเนสโกมิชลินต้องมาหมดเลยเนี่ยฮะหิวดอกงิ้วดอกงิ้วไม่ใช่ดอกงิ้วสิเขาเรียกว่าอะไรเมล็ดมันเนาะ ถ้าดอกมันก็ไปทำขนมจีน แล้วก็ขนมจีนน้ำยาแม่มะลิเลิศมาก อาหารตามสั่งก็แบบว่าแนวแบบว่าประดิษฐ์เขาเรียกว่าสร้างสรรค์รังสรรค์เมนูที่แบบ ไม่ซ้ำใคร น้ำยาขนมจีนน้ำเงี้ยวก็มี น้ำยาป่าก็มีทุกคนแกงเขียวหวานนั้นเลิศมาก ชมเลยโชคดีมากมาเจอแต่ร้านแซ่บๆแล้วก็คุณภาพจริงๆอย่างต้นงิ้วเห็นไหม แล้วก็อีกร้านหนึ่ง ซี เอ็ม ซี เนาะ ซี เอ็ม ซี ชาเฟ่แต่ร้านนั้นเขาอร่อยจริงนะสาบานได้อร่อยหมดเลยที่พูดมา แต่ร้านชาเฟ่ร้านเนี่ยบอกได้เลยว่า ทุกเมนูเมื่อวานทั้งไม่ว่าจะเป็นอ๋อโซดงโซดาเมนูชาเผาชาเขียวพ่นไฟอะไรมามามาเนี่ยแต่เสียดายเขาจะเปลี่ยนแบรนด์เหมือนกับว่า เปลี่ยนไปอีกมือหนึ่งอะฮะทุกคนแต่แต่น้องทีมงานยังอยู่ครบนะ ก็คงใช้เพียงแต่เปลี่ยนชื่อเมนูก็อาจจะเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้แล้วก็อีกร้านหนึ่งที่เราขาดไม่พูดถึงไม่ได้ ก็คือ อ่าร้านอะไรนะนึกก่อนลืมละทุกคน <laughs> อ๋อแต่ว่าเชฟยกนิ้วอ่ะไปพรุ่ง